ต้นอะไรครับ ใครรู้จักบ้างดอกมันสวยดีจังเลย แต่ต้นมันโคตรรำคาญเลยเนี่ย เคยเห็นไหมครับ เหมือนบัวนะ มอนรู้ว่ามันเรียกอะไร ตอนแรกนึกว่าดอกไอ้นี่ ดอกผักบุ้งมันไม่ใช่อ่ะ
นี่ ฮีโร่เล่นให้นาต้อมดูดิหมามาแกะให้เล่นยังไง
มันเล่นไง เออมันคือดอกแล้วเนอะ
เออ เอาอันเนี้ย
อ๋อต้องเอาแห้งๆอะนะ โอ้แล้วแกไปเอาแห้งๆมางี้มันก็แพร่พันธุ์ไปเรื่อยเลย
นี่ เด็ดออกมาฮีโร่มาถือเป็นลูกแซก
เขย่าอะเหรอ
เออมันดัง
ไหนเขย่าหน่อย
เดี๋ยวก่อนนะ
เออไหนฮีโร่เขย่าดิ
ฮีโร่
เล่นอย่างเงี้ยเหรอ
เขย่า
นี่ <laughs> เออจะสวยนะเนี่ยเอาไอ้นั่นหงายท้อง
ต้องหลายๆอัน
<laughs> ใครรู้บ้างว่ามันคือต้นอะไรครับ เต็มแปลงเลยเนี่ย เดี๋ยวต้อง
ไม่รู้อะ
กำจัดหน่อยแล้ว
ถ่ายรูปแล้วก็แบบ search ใน Google ดิ
นี่นะข้างในมัน แล้วเขย่าไหนเขย่าอีกที
ต้องรวมหลายๆอันมันเออ
เออ อย่างเงี้ยเหรอเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ไม่รู้ ก็เห็นมันปอกได้ก็แกะให้ลูกเล่น
เออเข้าท่าครับ ใครรู้จักมั่งดอกอะไรเนี่ย คอมเมนต์บอกทีครับ
เม็ดโคตรจะเยอะ
เต็มเลยเนี่ยโหทั้งแปลงเลย พันผ่านรถไถนี่เอาเรื่องอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยจะเอาเม็ดออกแล้วนี่
นี่แล้วเดี๋ยวมันก็ไปแพร่พันธุ์อีก
นี่
ใครอยากได้ไปปลูกบอกได้แล้วเดี๋ยวส่งมาเล่นให้ <laughs> เต็มเลยเนี่ย นี่จะลงทุเรียนนี่ต้องมาไถทิ้งเนี่ย
อุ้ย เวลาตอนดอกมันบานตอนเช้าๆอ่ะ
สวยอยู่
มันขาวทั้งแปลงเลยนะ
อ๋อ มันเป็นสีขาวอย่างนู้นนี่
เออ
เออว่ะเพิ่งเคยเห็น
ไม่ค่อยเห็นตอนมันบานเช้าๆอ่ะ
ใช่แต่ตอนเช้าอ่ะ แค่ดอกปกติอ่ะมันสะท้อนแสงนะ แล้วให้พระอาทิตย์มันเข้าอีกฝั่งอ่ะถ่ายรูปก็สวยเลยนะ แต่ไม่รู้เรียกลูกอะไร ใครรู้คอมเมนต์บอกทีครับ ไปเด็ก